โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับเดี๋ยวเดียวเล่นให้ดูกับ Thymesia Walkthrough Part ที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ วันนี้เป็น sub quest สุดท้ายแล้วที่เราจะมาสู้กับ Mutated Odur หรือว่า Odur ร่างพัฒนานะครับ เปิดภารกิจมาก็จะมี beacon อยู่ทางซ้ายมือนะ คุณผู้ชมอยากจะ up level up อาวุธ up talent อะไรก็จัดการให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ขึ้นลิฟต์ตามผมมาเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดู movement ของตัวบอส Odur นี้ก่อนเนาะช่วงแรกๆผมอาจจะยังไม่โจมตีเขาเดี๋ยวผมจะอธิบาย movement ของเขาว่ามีอะไรบ้างละกันนะ เอาละไม่เป็นการเสียเวลามาเราค่อยๆย่างสามขุมไปลุยกับเขากันเลยเปิดมาถ้าเขาวิ่งมาใส่เราแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมรอให้เขาเข้ามาใกล้ๆเขาจะโจมตีเราสองทีก็กะจังหวะ parry ตามคลิปเลย หลังจากนั้นเขามักจะตามด้วย combo ห้า combo นะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมกะจังหวะดีๆเพราะว่า combo สุดท้ายที่ห้าเนี่ยจะเป็น Critical Attack เมื่อเส้นสีเขียวจบลงคุณผู้ชมปาขนนกใส่เขาได้เลยแบบนี้ตามด้วยการโดนตวัดหางและฟาดไม้เท้าเหมือน movement แรกเลยคุณผู้ชมที่เขาวิ่งมาใส่เราเตรียม parry ซะ วิ่งมาใส่อีกแล้วไม่ต้องหนีเตรียม parry แล้วก็จะมีท่าตวัดหางซ้ายขวานะครับเตรียม parry สองจังหวะซ้ายก่อนแล้วค่อยขวาครับ แล้วก็ตามด้วย combo ห้าจังหวะจังหวะที่ห้าคุณผู้ชมสังเกตเอานะบางครั้งก็ไม่ใช่ Critical Attack เป็นการโจมตีธรรมดาก็ถ้ามีสีเขียวก็ปาขนนกถ้าไม่มีสีเขียวก็ parry ตวัดหางฟาดไม้เท้าช็อตนี้ให้คุณผู้ชมสังเกตตัวบอสนะครับถ้าเขาตีลังกากลับหลังให้คุณผู้ชมรอฟังสัญญาณวุ้มอย่างนี้นะ พอได้ยินเสียงวุ้มแล้วก็กดพุ่งตัวไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้แบบนี้ครับ ถ้าเขาตั้งท่าจะกระโดดพร้อมแสงสีทองที่ไม้เท้าแบบนี้นะคุณผู้ชมเตรียมรอ parry ได้เลยเมื่อเขากระโดดมาใส่เราก็ parry ได้สบายๆ ถ้าเขากระโดดพุ่งตัวไปข้างหลังแบบนี้คุณผู้ชมถอยออกมาห่างๆนะเพราะบางทีมันอาจจะมีการโจมตีระยะไกลได้ เราก็ทำการเติมเลือดอะไรของเรารออีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะกระโดดมาหาเราเองคุณผู้ชม นั่นไงไม่ต้องรอนานมาหาถึงที่ อ๋อแล้วก็จะมีท่า back step แล้วก็ฟาดหางมาทางขวาด้วยนะคุณผู้ชม parry ได้แต่ว่าในคลิปนี้ผมทำไม่ทัน ถ้าเขาทำท่าอ้าแขนแบบนี้นะคุณผู้ชมเขาจะโจมตีด้วยหนวดสี่ครั้ง ถ้าใคร parry ทันก็ parry เลยแต่ถ้าใคร parry ไม่ไหวก็ถอยออกมาห่างๆนะครับ หลักๆ movement การโจมตีของเขาก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวไปดูการสู้จริงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมยอมตายไปก่อนนะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วจะให้โจมตีเขาตอนไหนก็ตอนจบ movement เขานะคุณผู้ชมเช่นเนี่ยผม parry เสร็จผมก็ตีเขา สองสาม ที parry ตี สองสาม ทีอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมอย่าโลภนะในการสู้กับเขา การตีหลายครั้งอาจจะโดนเขาโจมตีสวนได้โจมตีประมาณ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ parry อะไรอย่างเงี้ยครับ กระโดดถอยหลังไปแล้วไม่ต้องวิ่งตามถึงระยะห่างจังหวะนี้ก็เติมเลือดอะไรไปก็ได้การโจมตีอะไรหลังจากนี้เราก็สามารถหลบได้ง่ายๆแบบนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักพักเขาก็จะมาหาเราเองแบบนี้ ถ้าหนวดโจมตีนี่บอกเลยถ้า parry ทันฟินโคตรๆ อ๋อแล้วถ้าเขาก้มตัวชาร์จไม้เท้าสีทองแบบนี้นะคุณผู้ชมพยายามอยู่ใกล้ๆเขาไว้เพราะเขาจะโจมตีเป็นวงกว้างเราก็กะจังหวะ parry เขาได้ง่ายๆแบบนี้เลย เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีท่านี้ท่านี้เป็นการโจมตีแบบ Deadly Attack เลยนะคุณผู้ชม วิธีหลบก็คือเมื่อเห็นแสงสีแดงเกิดขึ้นให้รอจังหวะที่เขาพุ่งตัวมาหาเราเราก็พุ่งตัวสวนไปถ้าคุณผู้ชมพุ่งตัวถอยหลังโดนแน่นอน ท่าหนวดนี่ถ้าเราอยู่ห่างๆเราก็หลบได้สบายๆเลยคุณผู้ชม ถ้าโจมตีรอบตัวนี้ถ้าเราอยู่ห่างๆเราก็กะจังหวะ parry ยากนะคุณผู้ชมผมถึงบอกให้เข้าไปใกล้ๆเขาตอนที่เขาชาร์จพลัง การโจมตีทั้งหมดของเขาก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมหลักๆเลยก็คือพยายามจับจังหวะ parry ให้โดน พอ parry โดนปั๊บ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว มาแล้ว Deadly Attack พุ่งตัวสวนไปเลย ยังไงก็ไม่โดน เพียงเท่านี้ก็ชนะเขาได้ง่ายๆแล้วคุณผู้ชม ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบเราอาจจะไม่ได้ชนะเขาได้ในครั้งแรก แต่ว่าถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆจับจังหวะ เราก็สามารถชนะเขาได้แน่นอน เสร็จแล้วก็เก็บของ แล้วก็หันไปหาน้องไอซ์มี่ในร่างวิญญาณ แล้วก็กลับ Philosopher Hills ได้เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Walkthrough Thymesia Part หนึ่งจุดสาม การสู้กับ Mutated Odur นะครับ part หน้าจะขึ้น part สอง แล้วนะครับ คุณผู้ชมจะไปลุยภารกิจหลักกันแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วก็ Walkthrough จะยากแค่ไหน รอติดตามชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบฝากแชร์แคร์ฝากไลค์และอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีครับ